สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ อำเภอราชสารนะครับ ตำบลดงน้อยนะครับ หมู่ 15นะครับ อันนี้เป็นที่ตั้งนะครับ เพื่อนๆเคย ดูละครจากวงเรื่องนาง12นะครับพระรถเมรีนะครับ อันนี้เป็นที่ตั้งของบ่อน้ำนาง12ของจริงนะครับนี่อยู่ด้านหลังผมนี่นะครับผมนี่นะครับทุกตำนานมาจากเรื่องจริงนะครับ ผมอันนี้เชื่อกันว่านะครับ เป็นบ่อน้ำ สมัยทวารวดีนะครับ ผม เป็นต้นกำเนิดนะครับ ของนิทานปรัมปรานะครับ เรื่องนาง12นะครับพระรถเมรีนะครับ ก็จะมีรูปปั้นนะครับ ของพระแม่ต่างๆนะครับ นางบัวนางผันนางอีนางปองนะครับ ผม12คนนะครับ ตามตำนานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ่อนะครับ บ่อ ซึ่ง เป็นที่กำเนิดเกิดของพระรถนะครับนี่ ด้านในก็จะเป็นน้ำนะครับ ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ใต้ดินนะครับ อันนี้จะเป็นบ่อศิลาแลงครับ สมัยทวารวดีนะครับผม ตั้งอยู่ที่ตำบลราชสารดงน้อยนะครับ บางคนก็ถามว่ามันจริงไหมนะครับ ก็มาดูได้นะครับผม บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็มีพระสถูปเจดีย์นะครับ คนก็มาขอโชคขอลาภกันนะครับที่นี่นะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับ ของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ผมตรงนี้นะครับก็จะเป็นสระน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ สมัยทวานะครับ ผม สมัยก่อนเมื่อถือน้ำพิพัฒน์สุตยานะครับ ก็ องค์พระมหากษัตริย์นะครับ ก็ มาตักน้ำที่บ่อนี้นะครับ ไปทำเป็นน้ำพุทธมนต์นะครับ นี่ สระน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นศิลาแลงนะครับ เป็นสระขุดนะครับ สมัยทวานะครับ มีบ่อน้ำ12นะครับอำเภอราชสารนะครับ ใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วผมก็จะพาไปดูที่อื่นๆอีกนะครับ ในจังหวัดฉะเชิงเทราที่คุณไม่เคยไปนะครับ ผมขอบคุณครับ